ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลย
ถอยชนอีก ตึ้ม
นั่น เอาเลย
รถเลี้ยวเข้ามาครับอยู่ในเลนผมแล้วรถคันนี้เขาปาดเข้ามาแล้วผมไม่ให้เขาเข้าเพราะว่าคันอื่นเขาก็ต่อต่อกันมาทั้งนั้นผมก็เลยขับในเลนผมแล้วคันนี้เขาวิ่งลงจากรถมาทุบกระจกผม แล้วขับรถจะชนผมผมก็กลัว ก็เนี่ยชนท้ายผมนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับชนท้ายผม
อืมอืมอืม แล้วหลังจากนั้นเป็น
หลังจากนั้นเขาก็ลงมาจะทำร้ายผมอีกพอดีพี่วินมอเตอร์ไซค์เขาช่วยผมห้ามไว้ผมก็เลยรอด
อืม
ทำไม พี่ตำรวจครับขึ้นมาเลยนะครับ
อืมโอเค
ต้องขอความเห็นใจด้วยครับผม เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้ แย่มากครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับผมครับ
ค่ะ